สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชประจำปีการศึกษา 2558 วันนี้เวลา 17:25 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชประจำปีการศึกษา 2558 มีบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตจากคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวนทั้งสิ้น 189 คนและมีผู้ทรงคุณวุฒิรับพระราชทานปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญาพยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม 2 คน มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุปริญญา ปริญญาตรี ปริญญาโท พยาบาลเฉพาะทาง แพทย์เฉพาะทาง และแพทย์เฉพาะทางสาขาต่อยอดมี 2 คณะ ได้แก่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล และคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณและมี 2 วิทยาลัย ได้แก่วิทยาลัยพัฒนามหานคร และวิทยาลัยชุมชนเมืองแห่งกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ความรู้และความตั้งใจที่ทุกคนมีอยู่นั้น ไม่ว่าจะหนักแน่นลึกซึ้งเพียงใด ก็อาจเสื่อมคลายลงได้ด้วยเหตุต่างๆ เป็นต้นว่าการเวลาหรือสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเหตุนี้บัณฑิตจึงไม่ควรตั้งตนอยู่ในความประมาทอันจะทำให้ขาดความสังวรระวังที่จะภาคเพียรพัฒนาความรู้และยึดมั่นในความดีที่ถูกแต่ละคนควรระลึกไว้เสมอว่าความรู้เป็นสิ่งที่ต้องแสวงหาเพิ่มเติมให้สูงขึ้นกว้างขวางขึ้นและทันการทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ส่วนความตั้งใจที่จะปฏิบัติงานในทางที่ดีที่ชอบก็เป็นสิ่งที่ต้องตามรักษาสร้างเสริมอยู่เป็นนิจ เมื่อสำนึกตระหนักได้ดังนี้และยึดถือปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจริงใจ ความรู้และความดีของบัณฑิตก็ย่อมมีแต่จะเพิ่มพูนขึ้นเป็นรากฐานอันมั่นคงของแต่ละคนในอันที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จและความดีความเจริญให้แก่ตนเองและส่วนรวมได้ตลอดไปไม่มีวันเสื่อมถอย วันนี้เวลา 16:44 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกณพระตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้นายอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากร พร้อมด้วยคณะทำงานจัดทำต้นฉบับและจัดพิมพ์หนังสือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบ 4 กรกฎาคม 2560 เฝ้า เพื่อขอพระราชทานสัมภาษณ์สำหรับใช้เป็นข้อมูลในการเรียบเรียงและจัดทำหนังสือเฉลิมพระเกียรติเพื่อเผยแพร่ในพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะหลากหลายแขนงให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนโดยทั่วกัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นเจ้าฟ้าศิลปินที่ได้รับการปลูกฝังด้านศิลปะและการดนตรีจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทรงใช้พระปรีชาสามารถด้านศิลปะนี้ต่อยอดผ่านโครงการพระดำริมากมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากร จึงขอพระราชทานพระอนุญาตเผยแพร่พระเกียรติคุณงานด้านศิลปะแขนงต่างๆที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในหลากหลายมิติทั้งศิลปะการดนตรีการขับร้องและวรรณศิลป์พระเกียรติคุณที่ทรงปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องนี้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศ องค์กรระหว่างประเทศจึงได้ถวายรางวัลทรงเกียรติต่างๆได้แก่รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างจีนกับต่างประเทศเพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่มีส่วนสนับสนุนในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนกับต่างประเทศ รางวัลเกียรติยศเหรียญทองเชิดชูเกียรติจากสมาพันธ์แห่งสมาคมผู้สร้างสรรค์และนักประพันธ์เพลงระหว่างประเทศรางวัลสมาชิกพิเศษบัณฑิตยสภาวิทยาศาสตร์และศิลปะโลกจากบัณฑิตยสภาวิทยาศาสตร์และศิลปะโลกนับเป็นการยืนยันถึงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถจากการทรงงานด้านศิลปะแขนงต่างๆที่ทรงนำมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศชาติสืบต่อไป วันนี้เวลา 11:12 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปโรงแรมปรินซ์พาเลสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายทรงเปิดการประชุมวิชาการเนื่องในวันพยาบาลสากลที่สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นปีนี้จัดงานในหัวข้อที่สอดคล้องกับข้อกำหนดของสภาพยาบาลระหว่างประเทศคือพยาบาลเสียงแห่งพลังนำความสำเร็จสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อให้ผู้บริหารและพยาบาลระดับปฏิบัติการในสถานบริการสุขภาพ และสถาบันการศึกษาพยาบาลทุกแห่งได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ องค์กรแห่งการปรับตัวตามสถานการณ์ และองค์กรแห่งการปรับกระบวนการ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 พฤษภาคม มีบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ การประชุมวิชาการเพื่อเปิดโอกาสให้พยาบาลทุกคน ได้ร่วมรับรู้แนวนโยบายของสภาพยาบาลระหว่างประเทศ และการมอบรางวัลพยาบาลดีเด่นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ยกย่องเชิดชูพยาบาลผู้ประกอบวิชาชีพ ทั้งฝ่ายวิชาการและบริการพยาบาลที่มีผลการปฏิบัติงานเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมด้วย ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังวันนี้มีคณะบุคคลและหน่วยงานต่างๆได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรวม4รอบเวลา 10:30 น.ได้แก่โรงพยาบาลตากสินโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาโรงพยาบาลจักษุรัตนินศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลกรุงไทยโรงพยาบาลโพธารามจังหวัดราชบุรีโรงพยาบาลแพทย์รังสิตโรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนลโรงพยาบาลบางปะกอก 3 และตลาดกลางลาดสวายส่วนพระสงฆ์10 รูปที่กรมการศาสนานิมนต์จากวัดต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดสวดพระพุทธมนต์รับพระราชทานฉันและสดับปกรณ์ได้แก่วัดราชภาติการามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดโสมนัสวิหารวัดภาษีวัดประโชติการามจังหวัดสิงห์บุรีและวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี เวลา 14:30 น.มีเจ้าภาพได้แก่บริษัทวัชรพลจำกัดมูลนิธิไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบริษัทโพลีพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมีพระสงฆ์จากวัดต่างๆสวดมาติกาได้แก่วัดสัมพันธวงศารามวัดพระธาตุชัยยาวัดหัวลำโพงและวัดพระธาตุดอยสุเทพ เวลา 17 นาฬิกามีเจ้าภาพได้แก่สมาคมศิษย์เก่าสันติราษฎร์บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหอการค้าไทยจีนและมีพระสงฆ์จากวัดต่างๆสดับปกรณ์และสวดมาติกาถวาย เวลา 19 นาฬิกามีกลุ่มพยาบาลศิริราชรุ่น 2516/2 บริษัทอีสเทิร์นโพลิเมอร์กรุ๊ปจำกัดบริษัทสนุกนักจำกัดและมีพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมถวายพระบรมศพจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดสะเกตส่วนบรรยากาศประชาชนที่เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้มีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นำผู้พิการและผู้สูงอายุจากทั่วประเทศไปกราบถวายบังคมพระบรมศพตามโครงการพม.พาคนไกลมาใกล้พ่อและเข้าชมนิทรรศการเย็นศิระเพราะพระบริบาลนอกจากนี้ยังมีประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆรวมถึงชาวต่างชาติเมื่อทราบข่าวและมีโอกาสเดินทางมาประเทศไทย จึงถือโอกาสนี้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพด้วยเช่นกัน จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ